สวัสดีค่ะ ชนทิชานามแสน ผู้บริหารงานบริการบริษัทโตโยต้าอำนาจเจริญนะคะ วันนี้ทางเรามีสาระดีๆนะคะ มาฝากลูกค้านะคะ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของโตโยต้านะคะ ซึ่งตัวนี้เราใช้เป็นประจำอยู่แล้ว เวลาเรานำรถเข้ารับบริการเช็คระยะนะคะ เป็นการบำรุงรักษา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้คืออะไรนะคะ เดี๋ยวเชิญด้านนี้นะคะ ตัวนี้เราจะมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่เป็นผลิตภัณฑ์ของโตโยต้าโดยตรงนะคะ ก็คือเราเรียกว่าน้ำยาขจัดคราบเขม่าในห้องเครื่องยนต์นะคะ ซึ่ง สรรพคุณของน้ำยาตัวนี้นะคะ ก็คือหลักๆจะช่วยขจัดคราบในส่วนของพวกคราบเขม่าในห้องเครื่องยนต์นะคะ ตามชื่อเลยก็คือเราจะมีอยู่สองตัวนะคะ จะมีอยู่สองสีสีแดงแล้วก็สีเหลือง ซึ่งแต่ละขวดก็ จะมีหน้าที่ เหมือนกัน เพียงแต่ว่าจะเป็นของเฉพาะรุ่นจะเป็นของเบนซินแล้วก็ดีเซล ซึ่งตัวสีแดงจะเป็นขจัดคราบเขม่าในห้องเครื่องยนต์ของรถดีเซลนะคะ ซึ่งตัวนี้มีวิธีการใช้งานง่ายๆนะคะ ก็คือตัวนี้ทางช่างเขาจะทำการเติมทางลูกค้าเองนะคะ ซึ่งตัวนี้สรรพคุณของมันจะช่วยขจัดคราบเขม่าล้างคราบเขม่าน้ำมันเครื่องเก่าในห้องเครื่องยนต์เรานะคะ ซึ่งในส่วนของตัวเนี้ยมันจะช่วยล้างพวกคราบตะกอนในห้องเครื่องยนต์ไม่ให้ตกตะกอนซึ่งน้ำมันเครื่องที่เราเติมลงไปใหม่ตัวนี้มันก็จะใสขึ้น ซึ่งเราวันนี้เรามี ตัวอย่างมาให้ชมด้วยนะคะเนาะตัวนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่าง ตัวนี้จะเป็นตัวอย่างน้ำมันเครื่องนะคะ ตัวนี้เป็นตัวอย่างน้ำมันเครื่องที่มีการ ใช้งานไปแล้วผ่านการใช้งานนะคะ ซึ่งน้ำมันเครื่องตัวนี้คือจะมีน้ำมันเครื่องฝั่งฝั่งทางด้านขวา ด้านด้านขวานะคะ จะเป็นของเบนซิน ด้านซ้ายจะเป็นดีเซล ซึ่งจะแต่ละช่องของของเบนซินจะมีสองช่องนะคะ เปรียบเทียบกัน ฝั่งด้านซ้ายจะเป็นของดีเซล เปรียบเทียบเหมือนกันนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดว่าตัวช่องแรกนะคะของ ของน้ำมันดีเบนซินนะคะ ของน้ำมันเบนซินตัวนี้ ดูใกล้ๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำมันเครื่องที่ผ่านการใช้งานแล้ว ฝั่งด้าน ช่องแรกนะคะ จะเป็นตัวน้ำมันเครื่องที่ ไม่ได้ใช้ในส่วนของน้ำยาขจัดคราบเขม่านะคะ ส่วนฝั่งตัวข้างๆกันจะเป็นตัวน้ำยาตัวตัวที่ใช้น้ำยาขจัดคราบเขม่าล้างน้ำมันเครื่องออกนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเดี๋ยวดูนิดนึงนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตัวที่ใช้น้ำยาขจัดคราบเขม่าในห้องเครื่องยนต์จะสามารถล้างพวกคราบตะกอนต่างๆในห้องเครื่องยนต์ได้ดีกว่านะคะ ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งซึ่งเราจะเห็นได้ชัดว่ามันจะล้างออกมาเฉพาะตัวน้ำมันเครื่องที่เราใช้งานไปแล้วนะคะ ตัวนี้เห็นแบบแตกต่างกันได้ชัด ตัวนี้จะเป็นของเบนซินนะคะ ตัวนี้จะเป็นของดีเซลนะคะเดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อ่ะค่ะ ชัดเจนนะคะ ตัวนี้ก็ในส่วนของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์ของโตโยต้าเราโดยตรงนะคะ มีจำหน่าย ในส่วนของโตโยต้าทั่วประเทศนะคะ ซึ่งราคาก็ไม่แพงนะคะ อยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบ บาทต่อขวด ตัวนี้ลูกค้าสามารถได้ใช้ได้ทุกรอบการเช็คระยะนะคะ ตั้งแต่ หนึ่งหมื่น กิโลขึ้นไปนะคะ เพื่อบำรุงรักษารถยนต์ของเรานะคะ ตัวนี้เดี๋ยวรอบหน้าถ้าเกิดมีข้อมูล หรือว่าผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำเดี๋ยวทางเราจะมาแนะนำให้ลูกค้าได้ทราบอีกทีค่ะ หรือสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ สี่ ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม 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 บริษัทโตโยต้าอำนาจเจริญนะคะสวัสดีค่ะ